สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Look and See ทุกคน วันนี้เรามาเปลี่ยนบรรยากาศหาอะไรอร่อยๆใส่ท้องกันดีกว่าครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ Gyudon X House ณ สี่พระยาวานิชครับ เดินทางมาไม่ยากเลย ถ้าหากมาจากทางรถไฟฟ้า MRT ก็ลงที่สถานี 3 ย่านได้เลยนะครับสำหรับร้าน Gyudon X House เนี่ย เปิดตั้งแต่ 10 โมงเช้านะครับจนถึง 2 ทุ่มนะครับ หยุดวันจันทร์เหมือนพิพิธภัณฑ์นะครับ อ่ะสวัสดีครับกับรายการ Look and See นะครับ จากกับผมของขวัญนะครับ วันนี้เนี่ยเรามาที่ร้าน Gyudon House สี่พระยานะครับ ย้ายมาจากตรงเอกมัยนะครับ วันนี้ สำหรับคนที่เคยกินอยู่ที่ร้านเอกมัยตรงเอกมัยนะครับ เราก็จะรู้ว่าเขาเปิดมาเป็นเกือบ10 ปีแล้วเนาะ เขาย้ายมาอยู่ตรงนี้ครับ ก็ร้านนี้ก็เข้าปีที่ 11 แล้วครับนะงั้นเดี๋ยวเรามาชิมกันเลย เรามาลองกินกันเลยดีกว่าครับ ว่ามันเป็นยังไงบ้าง ครับไป ครับ วันนี้นะครับจะมีข้าวหน้าเนื้อไข่ออนเซ็นนะครับ แล้วก็สเต็กเนื้ออาร์เจนตินาครับ แล้วก็ข้าวแกงกะหรี่หมูกรอบครับ แล้วก็ไอศครีม เต้าหู้นะครับ เป็นไอศครีมเต้าหู้ของเป็น signature ของที่ร้านนะครับ เรื่องของ เนื้อสเต็กอาร์เจนตินาเนี่ย โดยส่วนตัวผมก็จะมีความรู้สึกว่าการกินเนื้อเนี่ยมันต้องเหนียวแน่ๆเลย โดยธรรมชาติผมไม่ชอบเนื้อ แต่ว่าที่ร้านบอกว่ามันนุ่มครับ วันนี้เดี๋ยวมาลองกันดูครับ ครับ งั้นเราไปกันเลยครับ โอ้สองจานแรกนะครับมันเป็นข้าวหน้าเนื้อไข่ออนเซ็นนะครับโอ้น้ำซุปยอดเยี่ยมมากเลยครับมันมีกลิ่นที่ อยากให้ทุกคนมาลองชิมดูครับแล้วก็ร้านมันเป็น signature อ่ะมันต้องลองดูครับแล้วก็ส่วนของข้าวแกงกะหรี่หมูกรอบ อันนี้ ผมชอบครับชอบเป็นพิเศษเลยอันนี้ โดยรวมยอดเยี่ยมครับ2เมนูแรก สำหรับอันนี้นะครับ สเต็กเนื้ออาร์เจนตินาแท้นะครับ โดยลักษณะแล้วเนี่ย ผมก็ต้องบอกเลยว่าผมเป็นคนไม่ค่อยชอบเนื้อด้วยเหตุผลว่า เนื้อเนี่ยมัน เหนียวนะครับ ผมก็กังวลใจอยู่ว่ามันจะเหนียวจริงไหม และอันนี้ก็เป็น มีเดียมแรด้วยยังแดงอยู่ ลองมาชิมกันดูนะครับว่าเนื้อมันจะเป็นยังไงมั่งตอนนี้ผมยังไม่ได้ชิมเลย เอาเป็นว่าลองดูเลยแล้วกันครับว่ามันจะเป็นยังไงมั่ง เนี่ยชิ้นเนี้ย
แป๊บนึงนะครับ ยาวเลยไหมยาวเลย
ถือว่านิ่มจริงอย่างที่ว่าครับเพราะว่าไม่มีเหนียวเลยแล้วก็ตัวมันก็นิ่มด้วย ลองชิมนี้หน่อย อันนี้เป็นเนื้อนะครับ เนื้อเลย
จะช้าเข้าไป
อันนี้ก็ยังนิ่มอยู่นะครับ ถือว่านิ่มดีเลย แล้วก็ตอนนี้ก็ไม่ได้ร้อนมากแล้วด้วย น้ำปกติพอเนื้อมันเริ่มเย็นนิดนึงมันจะเหนียวมากนะครับ ในความรู้สึกผมเนี่ย ถือว่านิ่มมากเลยนะครับ ถ้าเทียบกับความรู้สึกที่ว่า มันเป็นเนื้อที่เป็นมีเดียมแรยังแดงอยู่อย่างนี้เนี่ย คือความรู้สึกผมตามปกติผมจะเป็นคนไม่ชอบทานเนื้อ เพราะว่า ผมกลัวมันเหนียว โอเคครับ ของตรงนี้และเรื่องกลิ่นสมุนไพรที่ใส่ก็ อร่อยดีครับ อันนี้ถือว่ากลิ่นดีเลย อยากให้มาลองกันครับ อันนี้ สำหรับไอศครีมนะครับ ก็กลายเป็นไอศครีมรสใหม่ที่ผมชอบที่สุดรสหนึ่งเลยแหละ ก็แปลกดีครับ อยากทำเองได้มั่งอ่ะ น้ำเต้าหู้อ่ะ เนียนกำลังดีเลย ตามปกติเนี่ยผมจะไม่ชอบไอศครีมวานิลาเนาะ แล้วก็ไม่ชอบเกิดไอศครีมกะทิเนาะ แต่อันนี้เนี่ยสีมันคล้ายๆกันเลยเนาะ แต่มันอร่อยครับ อันนี้นี่ถือว่าอร่อยเลยครับ เรียกว่าไม่มีกลิ่นฉุนแล้วกัน เพราะว่าไอศครีมนี่ชอบก็อย่างเช่นเนื้อสัมผัสประมาณไอศครีมทุเรียนอะ แต่ไอศครีมทุเรียนก็จะมีกลิ่นที่แรงมากเนาะ แต่อันนี้ ว่าเนื้อสัมผัสมันคล้ายๆกันเลยนะ นุ่มๆ โอ้โห วันนี้นะครับ ผมต้องบอกเลย สุดยอดเยี่ยมครับ ดีจริงๆ หากเพื่อนๆสนใจสามารถจะโทรสอบถามได้ในเบอร์ที่ขึ้นนี้เลยนะครับ หรือทักไปที่แฟนเพจดูก่อนก็ได้ครับ โอเค ถ้าอย่างนั้นขอตัวแล้วครับ สวัสดีครับ